I'm sick of waiting and debating, and I know you want it too, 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 too.
Kenwood, the all-in-one.
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมป๋อม Kenwood ครับ วันนี้ก็มาในช่วง The All in One เช่นเคยนะครับ แน่นอนครับก็จากเทปที่แล้วนะครับที่เราได้ทำการแนะนำตัวไปแล้วว่าผมเป็นใครนะครับ Kenwood มีอะไรบ้าง วันนี้เราจะพามาดูในส่วนของตัวสินค้าที่ว่าเป็นรุ่นเรือนธงของปี 2017 กันเลยนะครับวันนี้ที่จะมาให้ดูนะครับจะเป็นในส่วนของรุ่น DDX 9017S นะครับซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเพิ่งออกมาเลยนะครับทีเด็ดเนี่ยเพียบแน่นอนนะครับผมยกตัวอย่างนะครับว่าในส่วนของตัวคุณสมบัติของสินค้าคร่าวๆมีอะไรบ้างนะครับคุณสมบัตินะครับในส่วนของตัว Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าตลาดนะครับให้การตอบรับในส่วนของตัวคุณสมบัติตรงนี้ค่อนข้างมากเนื่องจากเป็นคุณสมบัติที่ทำให้การขับขี่เนี่ยปลอดภัยมากขึ้นนะครับผมนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวสินค้าตัวนี้เองนะครับรองรับ USB ถึง 2 พอร์ตก็คือสามารถนะครับชาร์จไฟได้ที่ 1.5 แอมป์นะครับทั้ง 2 พอร์ตเลยมันแปลว่าคุณลูกค้าเองนะครับสามารถที่จะต่อ external hard disk นะครับซึ่งมีความจุเยอะๆในการเล่นไฟล์ต่างๆเนี่ยรองรับแล้วก็เพียงพอแน่นอนนะครับผมแล้วก็ในตัวนี้เองนะครับที่เด็ดที่สุดของเราเลยก็คือเราต้องบอกว่าเราเป็นเครื่องที่รองรับการเล่นไฟล์เพลงแบบ High Res นะครับซึ่งของปีนี้ High Res ของเราไปถึง DSD format แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผู้ที่เล่นในส่วนของตัว Home Theater บ้านนะครับที่เล่นไฟล์ระดับ High Res นะครับเล่นเสียงหนักๆทั้งหลายเนี่ยซึ่งเพลงทั้งหลายพวกนี้อยู่ใน Hard Disk อยู่แล้วเนี่ยคราวนี้ตอบโจทย์เลยครับเพราะว่าเขาสามารถที่จะเอา Hard Disk ตัวนั้นยกมาเสียบกับตัว Head Unit ของเราแล้วก็ให้อารมณ์สุนทรีในการฟังเพลงภายในรถได้เพราะของเราเนี่ย support สูงถึง DSD format นะครับอยู่ที่ 11 เมกะเฮิรตซ์ด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าไฟล์สูงสุดขนาดนี้เล่นขนาดนี้ให้รายละเอียดเสียงเนี่ยต้องบอกว่าสุดๆเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมจะขออนุญาตคุยกันในส่วนของตัวเรื่อง High Res กับฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งคือ Air Mirroring กันก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว High Res กันก่อนนะครับผมด้วยตัวอย่างที่เราใส่เข้ามาในนี้ตอนนี้เราใส่เป็นแผ่น CD นะครับผมก็เข้าไปที่ CD นะครับสิ่งที่เจ๋งของรุ่นปี 2017 นะครับเวลาเล่นนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากดเล่นเพลงจะสังเกตว่ามันจะมีบอกเลยว่าเราเล่นไฟล์ที่มีการบีบอัดเป็นเท่าไหร่อย่างเพลงนี้จะเป็น 192 กิโลเฮิรตซ์ 24 บิตนะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เองเนี่ยถ้าเกิดเราเปลี่ยนเพลงนะครับ แล้วเล่นตัว format ที่ต่ำกว่าก็จะเป็น 96 กิโลเฮิรตซ์ 24 บิต แปลว่าเรารองรับทั้ง PCM แล้วก็ DSD format นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนหลายๆคนนะครับก็คงถามว่าตัว Head Unit เนี่ยสามารถเล่นไฟล์ Hi-Res ได้แล้ว แล้วลำโพงล่ะต้องเป็นยังไงครับ ตรงนี้ในส่วนของตัว Kenwood เองวันนี้ก็พามาแนะนำเหมือนกันนะครับ จะเป็นรุ่น KFC XS 1703 นะครับ ซึ่งตัวนี้ลำโพงเนี่ยตอบสนองความถี่นะครับตั้งแต่ 25 เฮิรตซ์จนถึง 48 กิโลเฮิรตซ์นะครับ มันแปลว่าสามารถรองรับในส่วนของตัว Hi-Res ได้เหลือเฟือเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เราการันตีจาก Headquarter ว่าเล่น Hi-Res ได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึง Hi-Res Kenwood ตอนนี้มาเต็มแน่นอน เพราะฉะนั้นคนที่สามารถมีไฟล์ Hi-Res อยู่ในมือแล้วไม่ต้องสงสัยแล้วนะครับ สามารถเอามาเล่นในรถได้เลยนะครับผม ต่อมานะครับในส่วนของตัว Hi-Res แล้วเนี่ยทีเด็ดของรุ่นนี้อีกอันก็คือในส่วนของ Air Mirroring หลายคนที่ตอนนี้ติดสมาร์ทโฟนนะครับต้องยอมรับว่าสมาร์ทโฟนเป็นเหมือนกับปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งซึ่งคนขาดไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้การเชื่อมต่อระหว่างสมาร์ทโฟนของคุณนะครับกับตัว Head Unit เนี่ยสามารถส่งให้การใช้งานเนี่ยเกิดประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็สร้างความปลอดภัยในการขับขี่ เดี๋ยวผมจะมาโชว์กันว่า Air Mirroring ทำงานยังไงนะครับ คือหลักการของ Air Mirroring จริงๆเนี่ยก็คือการเหมือนกับว่าสะท้อนทุกอย่างบนหน้าจอมือถือของคุณ ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือที่เป็น iOS นะครับ หรือจะเป็นในส่วนของตัว Android นะครับ Head Unit ตัวนี้เนี่ย support ทั้ง 2 ทางนะครับ สามารถโชว์ทุกอย่างทุกฟีเจอร์ทุกฟังก์ชันบนสมาร์ทโฟนขึ้นไปบนหน้าจอได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการขับขี่ต่างๆเนี่ยคุณจะ concentrate ที่หน้าจอไม่ต้องก้มมาในส่วนของโทรศัพท์มือถืออีกต่อไปนะครับ การใช้งานก็ง่ายมากนะครับ ก็เข้าไปที่ปุ่ม Home นะครับ แล้วก็มันจะมีเมนูที่ว่า Air Mirroring นะครับ ก็กดเข้าไปครับผมนะครับ ตรงนี้มันก็เหมือนกับจะถามหาการเชื่อมต่อว่าเชื่อมต่อยังไงเราก็แค่กดสมาร์ทโฟน ตัวนี้ผมโชว์ในส่วนของตัว Android นะครับ ก็เปิดฟังก์ชัน Smart View นะครับ แล้วมันก็จะใช้เวลาในการ search หาเนี่ยสักครู่หนึ่งนะครับเนื่องจากเครื่องนี้มีการเชื่อมต่อกันไว้ก่อนแล้ว เคยเชื่อมต่อเจอกันเนี่ย คราวนี้มันก็เลยเหมือนกับว่าสามารถ connect ได้โดย auto นะครับ การสะท้อนขึ้นหน้าจอหลาย ๆ คนคงมองว่าก็ธรรมดานี่มันมี Wi-Fi dongle ทั่วไป ซึ่งในท้องตลาดก็มีเยอะแยะทำไมจะต้องมาเลือกรุ่นที่มัน built in ไปเลย คือแน่นอนนะครับ การที่คุณมีอุปกรณ์เสริมเสริมเข้าไปเนี่ย มันก็มีโอกาสเกิดความผิดพลาดในการเชื่อมต่อต่าง ๆ อย่างง่ายกว่า แต่ตัวนี้ที่เจ๋งนะครับ มันไม่ใช่แค่สะท้อนหน้าจอผมจะทำอะไรให้ดูนะครับ คุณสามารถนะครับ control หน้าจอนะครับ จากทั้งมือถือเอง หรือจากหน้าจอได้เลยนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ผมอยากดู YouTube ผมติดรายการมากเลยขึ้นรถแล้วแต่ว่าพอดูผ่านมือถือ 1 คืออันตราย 2 คือเสียงที่ออกมามันออกจากโทรศัพท์มันไม่เล้าอ่ะเพราะฉะนั้นเข้ามาดูเลยครับ กด YouTube เข้าไปนะครับ หลายคนอาจจะบอกอูแล้วจอเล็กอย่างนี้จะไปดูถนัดอะไรนะครับ เราหมุนอย่างนี้เลยครับนะครับ แล้วเราก็สามารถกด search ต่างๆเนี่ยจากหน้าจอได้เลยนะครับ นะครับ โอเคพอเราหมุนกลับมันก็จะกลับมาเหมือนเดิม นะครับก็จะเห็นว่าในส่วนของตัว Air Mirroring เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ทำให้คนที่ชอบดูอะไรผ่าน YouTube หรือว่าอยากจะเล่นอะไรผ่านในส่วนของตัวสมาร์ทโฟนของคุณเนี่ย ขึ้นหน้าจอได้ทันที เห็นไหมครับในส่วนของตัว Kenwood ตัวเรือธง DDX 9017S ตัวนี้เนี่ยมีทีเด็ดอะไรกันบ้าง แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะพาไปแนะนำ ฟีเจอร์เด่นๆของตัวนี้ต่ออีกทีหนึ่งนะครับยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับก็มีอะไรก็ติดต่อกันทางในส่วนของตัว Kenwood นะครับ Facebook นะครับ Kenwood search ไปเลยว่า Kenwood Thailand นะครับก็ตรงนี้ก็สามารถนี่ส่งข้อความอะไรในการถามกัน หรือว่าติดตามข่าวสารอะไรต่างๆ ตรงนี้ได้จากในส่วนของหน้าเพจ Facebook ได้เลยครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ
Kenwood, the all-in-one.
I'm sick of waiting, debating, and I know you want it too, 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 too.
กลับมาสู่ช่วงที่ 3 ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ คุณผู้ชมเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าลำโพงเนี่ยใช้ของอะไร
ครับ ครับ
หน้าเฮียมันเป็นกรีดเลือดออกมาก็เป็น Mercury อยู่แล้ว
<laughs> คือคันนี้
รุ่นอะไร
เราต้องถามว่ารุ่นอะไรคือเห็นหน้าเฮียเนี่ยกรีดออกมา Mercury วิ่งเลยตัว M ตัวอะไรเงี้ยวิ่งออกมาเลย
รุ่นอะไรคะเฮีย
เฮียใช้ Mercury รุ่นไหน
ก็ Mercury ในลำโพงเซตนี้คือคู่หน้าเนี่ยจะเป็นรุ่น C62 เป็นลำโพงแยกชิ้นรุ่นใหญ่ของ Mercury เลยนะฮะ
ค่ะ
ส่วนคู่หลังก็จะเป็นรุ่น R62 นะฮะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าให้เรื่องของรายละเอียดที่เสริมกับคู่หน้าได้ดี
อื
นะฮะ
ม
คือส่วนใหญ่เราก็จะ matching คู่นี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
จะเป็นเขาด้วย character ของคู่เนี้ยค่ะทั้งสองรุ่นเนี้ย
ครับ ครับ
ค่ะ
เสียงที่ได้ออกมาหรือว่าสเปคของลำโพงมันเป็นยังไงคะเขาทำมาจากอะไร
บอกได้เลยว่าสุดๆเลยนะคือเราสรรสร้างตัวอย่าง tweeter ที่เราหล่อไว้ตรงตำแหน่งฐานวางลำโพงด้านหน้าเนี่ย
จ้ะ
แล้วมีไฟ LED รอบเนี่ยคือตัวนี้เป็น tweeter ขนาดที่ 28 มิล เป็นสำหรับงานแข่งขันโดยตรงเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
ซึ่งเราก็ tweeter เขายังเป็น soft dome นะฮะ
จ้ะ soft dome ก็เสียงจะหวานหวานเสียงไปแหลมผิวๆแม่เหล็กใหญ่ใช่ไหมคะ
แล้วแม่เหล็กนี่ นะฮะ แม่เหล็กใหญ่ ใช่ฮะ ใช่แล้วก็ driver ลำโพงเสียงกลางเนี่ยเป็นเฟกเปดปลั๊กนะฮะโครงสร้างเป็นโครงสร้างแบบเหล็กหล่อ
อืม เหล็กหล่อนะคะแล้วหน้าดอกทำจากอะไรคะเฮีย
ฮะ เป็นเขาเรียกโพลีโพรไพลีนนะฮะ
ค่ะ
เราเคลือบสารอย่างดีเลยแล้วก็ ทนเรื่องของความชื้นกันน้ำกันความร้อนได้ดี
อืมถ้าเป็นโพลีโพรไพลีนพวกนี้คุณผู้ชมขาก็จะให้เรื่องของพวกจังหวะดนตรีฟังเพลงแนวสนุกสนุกได้ดีใช่ไหม
นะฮะ สนุกสนานใช่ครับ ฮะฮะ
ฟังเพลงแนวสนุกสนุกได้ดีแล้วก็
ฮะ
ให้เสียงเบสที่ดีด้วย
ใช่ครับ
นะถึงแม้ว่าเป็นแค่คุณลองเปลี่ยนไม่ต้องไปเพิ่ม Subwoofer นะอย่าเพิ่งแค่ลองเปลี่ยนเฉพาะลำโพงเสียงกลางเสียงกลางแบบนี้หรือลำโพงกลางแหลมคู่เนี้ยก่อนก็ได้
ครับ
ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือเราก็จะได้ยินเสียงเบสที่ชัดขึ้นจากที่ไม่เคยได้ยินเนาะ
ใช่ครับก็บุคลิกของเสียงของลำโพงนี้ก็จะเปิดกว้างนะฮะให้รายละเอียดเสียงเรียบกว้างแล้วก็
อืม
match กับตัวของ Subwoofer ของเขาเลยที่เป็น
อืม
sub 12 นิ้วนะฮะ
อ๋อคือมันจะต่อเนื่องกันพอดีแล้วอย่างเสียงกลางค่ะเทคนิคการติดตั้งอะไรยังไงมั่งทั้งกลางทั้งแหลมของทางร้าน
คือ ใช่ ครับ ครับ
มันมีส่วนไหนที่แบบเราใส่ใจนะแต่ลูกค้าไม่เห็นหรอกอะไรเงี้ยเออ
ครับ คันนี้เนี่ยเรามีติดตั้ง damp ชั้นในชั้นนอกในประตูเลยนะฮะ
โอ้
ชั้น
อืม
ฮะ
ในแล้วก็ชั้นนอก
ครับคันนี้ติด
อืม
damp ทั้งคันเลยนะฮะ
ค่ะ
ทางพื้นทางประตูนะฮะประตูเนี่ยชั้นในชั้นนอกเนี่ยเราปู
อืม
damp หมดเลยใช้เป็น damp Mercury รุ่นโก
อ๋อ
นะฮะเป็น damp ที่ผลิตจากรัสเซียเลยนะฮะ
อือหือ
มีน้ำหนักเบาแล้วลดแรงสะท้อนกันความร้อนได้ดีมาก
อ
อืม
ื
นะฮะ
เหมาะกับเมืองไทย
ม เหมาะกับเมืองไทยมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
Yeah
แล้วจุดที่เราใส่ใจคืออย่างลำโพงฐานลำโพงเสียงกลางเนี่ย
เออเออเออ
เราจะต้องมีการทำ spacer รองลำโพง
ค่ะ
ขึ้นด้วยเราเตอร์อย่างดีเนี้ยบเข้ารูปกลมดิบเลยนะฮะแล้วก็
เออ
ยึดแน่นหนาทุกจุดเนี่ยต้องใช้น็อตเนี่ยยึดเป็นน็อตสแตนเลสอย่างดีนะยึดให้แน่นหนาทุกจุด
โอ้โห
เพื่อไม่ให้มันอะไรนะเหมือนสั่นคลางอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เพื่อไม่ให้ ไม่ให้สั่นคลางนะฮะ
ใช่
อืม
คือรถเราเนี่ยเราไม่ได้เหมือน
ครับ
วิ่งตลอด
ลำโพงบ้านใช
ครับ
่
แล้ว
ใช่ครับ
คือ
วิ่งแบบสมบุกสมบันในประเทศของประเทศของ
ใช่ครับ
ถนนประเทศนี้ไง
เรา
ครับ
ถนนประเทศนี้ไงนึกออก
ครับ
สร้างมาจะปีนึงยังไม่เสร็จเลยบางที่
ไหม เออ
ฮะ
อุตา
จริง
แถวบ้าน
รัฐบาลได้ยินนะ
แถวบ้าน
ครับ
เขาสร้างถนนกันประมาณแบบ
ชาวบ้าน
นะนานมาก
ฮะ
แล้วคิดดูว่าคือลำโพงเนี่ยอยู่ที่ประตูนึกออกไหมแล้วรถวิ่งตลอดตอนฟังเนี่ยมันไม่เหมือนลำโพงบ้านเนาะที่ตั้งนิ่งๆเพราะฉะนั้นน่ะเรื่องความแน่นหนา
อืม
เหมือนมันต้องสั่นอยู่ตลอดเวลาแบบปุ้ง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 
เขาก็จะ มันจะมีความสั่นแล้วก็ลำโพงเขาทำงานแบบเขาทำงานต่อ
ใช่ ครับ
ชักหน้าดอกอ
ชักคล้าดอกเข้า
ใชี
ก
คือมัน่มีการสั่นสะเทือนตลอดเวลาถ้าคุณแบบยึดติดไม่ดีเนาะโอกาสเสียหาย
ใช่ตรงนี้เราใส่ใจมากนะฮะเรื่องความแน่นหนาจุดลำโพงเนี่ยต้องขันต้องย้ำให้แน่นที่สุด
อ
นะฮะ
ื
จะให้คุณภาพเสียงที่
ม
นุ่มกระชับกลมกล่อมมากๆทรงพลังพูดง่ายๆ
อ่า
อืม
นะฮะ
คุณอาจจะไม่เชื่อนะว่าการติดตั้งลำโพงอ่ะมันมีผลต่อเสียงนะ
มี
ครับ
ใช่
สิถ้ามันสั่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 นเสียงก็
เออ
ใช่ครับฮะ
เสียงไงล่ะ
ดูมันเปรียบเทียบสิดูมันเปรียบเทียบสิงงไหมคุณผู้ชม
มันฟังเพลงอะไรวะ
จะพูดถึง
มันฟังเพลงอะไร
EDM EDM EDM
อ๋อเหรอฮ่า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 อย่างเงี้ยได้เหรอ
มีก็มีบ้างอะมันก็มีท่อนร้องไงพี่มันก็มีบ้าง
เหรอมันมี ถ้าร้องเหรอแล้วเวลาลำโพงสั่นมันมีเสียงมันนี่อยากรู้ว่ามันฟังเพลงอะไรที่ร้องฮ่าฮ่า
อาจจะเป็นเสียงมันร้องเองหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน
ฮ่า
ลำไยไหทองคำปูด
ฮะ
ไม่ทันเพลงลูกทุ่งอีก
เฮ้ยมันพูดอะไรอ่ะเขาไม่เข้าใจอ่ะ
ช่างมันเถอะค่ะ
มันมีเพลงลำไยไหทองคำ
ลำไยไหทองคำเฮียรู้จักเพลงลำไยไหทองคำไหมคะ
กำลังดัง
เคยได้ยินนะ ฮะ
<laughs> ช่างเฮียมีเปิด test ไหมคะเมอร์คิวรี่ฟังลำไยไหทองคำเพราะไหมคะ
ก็ ถือว่าได้ทุกแนวนะครับเมอร์คิวรี่เนี่ยนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นลำไยหรือจะมาแบบ EDM หรือสายปาร์ตี้
เออ
ครับ
ได้หมดทุก
ได้หมด
ครับ
โอ้
แนว
โหคุณผู้ชมคะนี่เดี๋ยวก่อน นี่เอาแค่เรื่องลำโพงนะ
ใช่นี่ยังไม่ได้
ครับ
นี่ยังไม่ได้ไปถึงอย่างอื่นเลยมาคุณผู้ชมคะลำโพงไปแล้วหน้าหลังคู่หน้าคู่หลัง
ไป ซับเลย ค่ะ
อืม
ไปแล้วรู้ไปแล้วว่าเทคนิคการติดตั้งของเขาเนี่ยเป็นยังไง
ครับ
อืม
ต้องถามแบบนี้ก่อนค่ะว่าก่อนที่เราจะไปรู้ว่าเขาใช้แบบว่า Subwoofer อะไรหรือยังไงเนี่ย
ครับ
ต้องถามอย่างนี้ว่าแล้วตัวสายลำโพง
สายสีแดง
ครับ
ที่ใช้เนี่ยตัวสายลำโพงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
สายสัญญาณเฮียเลือกเป็นของอะไร
คือ system แบบนี้เราจะ
เวลาเดินสายอะไรยังไง
ใส่ใจมากๆเลยฮะ
ค่ะ
อะคะ
คืออย่างสายสัญญาณเนี่ยเราก็จะใช้เป็นของ Mercury นะฮะ
จ้ะ
คือเป็นหัวแบบหัวโรเดียมอัดไฮดรอลิกอย่างดีมาเลยจากโรงงานนะฮะ
อ่าฮะ อ่า
การเสียบเวลาเสียบปุ๊บจะแน่นปึ๊กเลยไม่มีการคลอนหรือโยกเลยนะฮะ
อืมซีวิคคันหนึ่งใช้เยอะไหมคะ
นะ สายร่วมต้องเป็นแบบหลายสิบเมตรนะฮะเฉพาะสาย
อืม
ลำโพงสายสัญญาณพวกนี้ใช้เยอะมากเหมือนกันนะฮะ
แต่ด้านในที่เราไม่เห็นนี่ก็คือเอาสายสัญญาณไปวางอย่างเป็นระเบียบด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่ครับ
เรามีเทคนิคการเรียงอะไรยังไงบ้างไหมคะที่เชื่อเลยว่า
ครับ
ลูกค้าต้องอยากรู้เพราะว่ามันเป็นงานที่มองไม่เห็น
ครับ
แต่
ครับ
อืม
ถ้าอยากเห็นเอามาติดตั้งแล้วคุณก็มาดูทุกวันได้นะจ๊ะ
มายืนเฝ้าได้นะจ๊ะ
เอ
เพราะว่าเขาทำมาเป็นระบบไง
ที่นี่เราเรียงยังไง
เทคนิคของเราเนี่ยก็คือจะมีการจัดเรียงสายอย่างสายสัญญาณสายไฟเนี่ยเราแยกอิสระจากกันนะฮะไม่มัดรวมกันเพราะพวกนี้จะทำให้เกิดเสียงกวนได้ง่าย
อืม ค่ะ อ่า
นะแล้วก็จะมีใส่เป็นท่อกระดูกงูร้อยตามสายมาเก็บงานมีปลอกเรียกปลอกกันเรียกเป็นฉนวนกัน
การโปรเท
protection กันช็อคกันอะไรให้เรียบร้อยนะฮะ
เรียกว่าการ
อ๋อ
ครับ
ติดตั้งเดียวกับการแข่งขันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ step งานแข่งขัน
เออเออเออเพราะว่าหนูเห็นนะตามงานแข่งขันเขาจะต้องมีรูปเล่ม
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ถูกไหมเขาจะมีรูปเล่มแล้วก็เขาก็จะมี
ครับ
present เลยว่าคุณติด่ตั้งยังไงเขาจะให้ความสำคัญเรื่องของความปลอดภัยมาก
ใช ถูก
เขาไปคว้าแชมป์ที่เมกามาแบบนี้
ครับ
นี่มาโชว์รูมนี้ก็ได้นะคะคุณผู้ชมที่ศรีนครินทร์โอ้โหถ้วย
เออ
ถ้วยเยอะ
เต็ม
คือเขาสร้าง
ครับ
มาก
โชว์รูมมาเก็บถ้วย
มาเก็บถ้วยใช่
ระหว่างถ้วย
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวก่อนจะมาดูว่าศักยภาพของ
ครับ
Subwoofer เนี่ยจาก Mercury มันเจ๋งขนาดไหนที่ทำให้ระบบนี้สมบูรณ์แบบได้อดใจรอสักครู่เดียวเบรกสุดท้ายคุณผู้ชมเดี๋ยวเฮียน้องของเราจะมาบอกให้ฟังว่า Subwoofer ของเขาอะมันตึ๊บขนาดไหนค่ะ
I'm sick of waiting and debating, and I know you want it too, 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 too.